แดดเรืองแสงร้อนแรงคลุมลาวับวาม แผ่รังสีในยามตะวัน มิจร อย่าระเริงหลงว่าเวลาพันผ่อน จะพาร้อนใจ
การอ่านเวทนาเวลาเราเจอผัสสะแล้ว สมมติอย่างเราเห็นทุเรียนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย เห็นทุเรียนมันต้องรีบนะ รีบไปซื้อมาหรือว่าได้ยินเพื่อนเขาพูดนี่ก็ไปซื้อละ นะ แต่พอเรามาศึกษาแล้วเนี่ยทุเรียนมันก็คือทุเรียนเองเพราะว่า เราเข้าใจว่าทุเรียนกินเข้าไปนี่มันก็เหม็นอย่างเดียวอะแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันหอมไง มันหอมเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันหอมเพราะว่าเราไปอุปทานไว้ เราไปยึดไว้ว่าอยากกินทุเรียน ฟังเพื่อนมา เขาโฆษณามาทุเรียนมาอะไรพวกนี้ราคาเท่านั้นหมอนหมอนทองก็ดีอ่า อะไรชะนีก็ดีอะไรพวกนี้โอ้ยมันอยากไปหมดแหละนะ เพราะว่ามันถูกหลอกมาไงมันไม่จริงหรอก สิ่งเหล่านี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หายไปขอให้เรา ตั้งใจในการ เรียนรู้เรื่องของ ผัสสะหรือรู้เรื่องของเวทนา รู้ของเทียมหรือของไม่เทียมนี่เราก็จะอ่านได้ว่า จะมากี่ครั้งกี่ครั้งทุเรียนก็หลอกเราไม่ได้ นะอย่างมังคุดเนี่ยอาตมาเห็นเมื่อไหร่เนี่ยอยากกินเพราะว่าอะไรมันเย็นมันขาวมันอร่อย แต่พอเที่ยวหลังเนี่ยเราเห็นละเราเข้าใจละ โอ้ยสิ่งเหล่านี้หลอกเราไม่ได้หรอกหรือว่า อย่างข้าวขาหมูเนี่ยนะข้าวขาหมู พวกนี้ ต้องกินต้องอะไรแต่พอเรามาศึกษาแล้วมันเป็น สิ่งที่เราติดเรายึด และมันก็เป็นการฆ่าสัตว์ด้วยมันเป็นการ ผิดศีลด้วย พวกนี้เราก็จะอ่านรู้แหละการที่จะลดละได้ต้องมาถือศีล มีวัดปฏิบัติมีการ ตั้งตบะ อยู่กับหมู่กลุ่มมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดี เราถึงจะลดละสิ่งที่ติดที่ยึดนั้นได้
ก่อนสิ้นแสงตะวันจะจากลับไกล โปรดจำไว้คือวัยล่วงไป พร้อมกัน จึงควรตรองเสียก่อนอย่านอนหลงมั่นวัยและวันจะผ่าน